ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มียาริสมานำเสนอครับนะเป็นตัวยาริสตัวแฮชแบ็กห้าประตูครับ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ตัวนี้เลขไมล์แค่ สองหมื่นสามพัน ครับ ฟังไม่ผิดครับ เลขไมล์ สองหมื่นสามพัน กับราคาที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน ครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ แปดสิบสี่ งวด ผ่อนยาวๆเลยดอกเบี้ยต่ำสุดครับ สองจุดสามเก้า เรามีให้เหมือนกัน ใครคิดว่าตัวเองเครดิตดีครับ เดินมาหาผมเลย แล้วก็รับรถภายในวันครับ สอง อาชีพครับ ข้าราชการครับ พนักงานบริษัทครับ เครดิตเกินปี ทำงานเกินปีครับนะ ส่งดีส่งตรงครับ ประวัติดีไม่เสียครับ เอกสารครบเดินมาหาผมเลยครับ รับรถภายใน สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนี้บอกเลยว่าเดิมๆแท้ๆครับ รถเกรด A อยู่แล้ว ใครอยากได้คันนี้ก็ติดต่อมาหาผมได้ ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับ แมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มี yarishatchback ครับ ตัว ห้า ประตูครับ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport ครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เลขไมล์ สองหมื่นสามพัน ฟังไม่ผิดครับ เลขไมล์ สองหมื่นสามพัน แค่นั้นครับ กับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน สามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะ ผ่อน เจ็ดพัน ตลอดอายุสัญญา แปดสิบสี่ งวดครับนะ ฟรีดาวน์นะ โจทย์ฟรีดาวน์มาหาผมครับ ดอกเบี้ยต่ำสุดเหมือนกับที่ผมบอกเลยครับ สองจุดสามเก้า ผ่อน สี่ ปี ผมมีให้แน่นอนครับใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาครับ ดอกเบี้ยทั้งหมดครับนะ สี่ ปีตกอยู่ที่ประมาณปีละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับนะ ทั้งหมดก็ประมาณ สี่หมื่น นะครับนะ ถูกมากนะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนครับ สามแปดสามสอง ครับ เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับนะ ก็มีคันนี้ก็มาอยู่กับผมแล้วนะ ผมมีตัวนิวไว้นะ ตัวปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ตัวปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเลขไมล์ ห้าพัน นะครับนะ ใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาหาผมได้ครับ ส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านครับ ผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคันนี้ครับนะสวยๆอีกหนึ่งคันครับนะ ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยครับ จะไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะ เขาจะเป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็มาในส่วนของตัว Daytime นะครับ เป็นแบบกลายอย่างนี้สวย ด้านล่างครับ ตรงกระจังเป็นสีดำเป็น No Black นะครับ โอ้โห แจ่มนะ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะสำหรับปี สองพันยี่สิบ ขึ้นครับนะ โตโยต้าไม่หวงแล้วครับ ใครอยากได้นะ ติดต่อมาเลย ถ้าถามว่าเทียบกับตัวพรีเมียมแตกต่างกันไหมไม่ได้แตกต่างกันเลยครับ ตัวนี้ก็ Apple CarPlay ได้นะ Android Auto ได้ด้วยนะ หน้าจอครับ สามารถเชื่อมต่อได้นะครับนะ ก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านในได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อย สันเหลี่ยมฝากระโปรงครับ ก็คมๆแบบนี้ครับ รอยลักยิ้มไม่มีนะ ความเงา โอ้โหนะ เงาๆแบบนี้ครับ หายากนะ ใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ ตัวกระจกมองข้างครับ เป็นสีดำนะครับนะ ก็ตัดกับสี เทาดำก็ถือว่าให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับนะล้อแม็กปัดเงาสี two-tone จากโตโยต้าแล้วเรียบร้อยครับของแท้นะครับ gap ระหว่างตัวกันชนแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้านี่ครับรถสภาพเกรด A ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนล้อแม็กครับนะผมอยากให้ดูโอ้โหนะสีสวยพร้อมกับยางปียี่สิบสองครับเอาไปใช้งานยาวๆครับนะตัวนี้เป็นยางของดันลอปนะครับสีสวยเลยครับนะมาพร้อมกับขอบสิบห้านะครับสวยนะเขาทำมาสวยอ่ะไม่ต้องไปแบบว่าเอาไปขายนะผมแนะนำอย่าเอาไปขายเด็ดขาดนะครับนะเพราะว่ามือสองเขาหากันอยู่ครับ สามสี่หมื่นนะครับนะอย่าเอาไปขายครับนะหรือใครอยากเปลี่ยนแม็กผมแนะนำให้เก็บแม็กเก่าไว้นะครับนะอย่าเอาไปขายครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับโอ้โหนะให้ดูก่อนภายในซุ้มครับการยาซิลิโคนจากโรงงานครับจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบอาจจะมีโคลนหน่อยนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับไม่แค่ สองหมื่นสามพัน ตัวมือจับครับนะมีกันรอยครับ นะเป็นโครเมียมให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างไม่มีรอยเฉี่ยวของมอเตอร์ไซค์เลยแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกรอบคันครับของแท้จากโตโยต้าครับเป็นกระจกแท้อยู่แล้วอันนี้ผมก็เดินดูให้รอบคันเหมือนกันแล้วก็ในส่วนข้างบนครับมีการสาดให้แล้วเรียบร้อยตรงนี้เป็นฝุ่นนะเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับก็รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับกลัวจองไม่ทันกันก็คันนี้ก็สวยๆอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆก่อนของฝั่งซ้ายนะครับนี่เห็นด้านล่างไหมครับนะตรงสเกิร์ตครับนะตรงนี้นะอ่านะครับเขาทำมาเป็นกาบสเกิร์ตครับนะติดเข้าไปกับตัวรถครับนะก็ให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าสวยนะด้านหลังก็มีสเกิร์ตให้เหมือนกันนะครับเป็นสเกิร์ตของแท้นะครับสเกิร์ตหลังสเกิร์ตข้างครับเป็นของแท้จากศูนย์โตโยต้าทั้งหมดครับครับเขาก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของล้อครับนี่เลยนะรอยปีนฟุตบาทไม่มีครับนะด้านหลังเป็น drum ครับด้านหน้าเป็นดิสครับนะระบบ เอ บี เอส เขาก็มีมาให้นะแล้วก็การเก็บท่อของเหลวครับนะอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับตัวเฟกตัวอะไรครับนะอยู่ครบการ mark จากโรงงานอยู่ครบเหมือนกัน gap ระหว่างตัวกันชนด้านหลังครับแล้วก็ตัวรถนี้ไม่มีอ้าแน่นอนแล้วก็ตรงฝาถังน้ำมันนะครับนี่เลยนะรองรับ อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะคันนี้สูงสุดนะครับตรงนี้เป็นโครเมียมลูกค้าคนเก่าเขาติดมาให้นะครับนะก็เอาไปได้นะครับนะแต่ถ้าใครไม่อยากได้เดี๋ยวผมถอดให้นะครับนะผมถอดให้แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับตรงนี้นะครับตีตาโตโยต้ามาครับนะเป็นสีเดียวกันกับเส้นไฟฟ้านะครับนะอันนี้ก็กระจกแท้เหมือนกันมีที่ปัดน้ำฝนให้แล้วเรียบร้อยครับใช้งานได้ปกติแล้วก็ด้านหลังครับนะกล้องถอยโคตรชัดครับนะสเกิร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ตอบโจทย์สุดครับผ่อนแค่ เจ็ดพัน ตลอดอายุสัญญานะครับผมแนะนำเบอร์โทรศัพท์กับไลน์นี้อยู่ด้านล่างนะผมแนะนำให้โทรหาผมดีกว่านะครับเพราะว่าผมขอเวลาแค่สิบนาทีในการพูดคุยแค่นั้นเลยนะครับนะแค่นั้นเลยแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ครับมีถาดรองให้แล้วเรียบร้อยครับนะซูพรีมนะ ซุปเปอร์มีหรือเปล่านะผมอ่านนะหรือผมอ่านสุพีมนะอ่าผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะมีฐานรองให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ขออนุญาตเปิดมาด้านหลังนะครับ นี่อุปกรณ์เติมลมครับนะชุดอุปกรณ์เติมลมไฟฟ้ามีให้ครบปกติครับขออนุญาตดึงให้ดูแล้วกันนะครับนี่ครับซีลทางมะพร้าวอยู่ครบปกตินะนี่คือรถเดิมจากโรงงานครับอันนี้คือซีลทางมะพร้าวนะจากโรงงานนะครับก็จะเป็นซีลสีขาวอย่างนี้เลยถ้าเป็นซิลิโคนมาไม่ใช่นะต้องเป็นทางมะพร้าวอย่างนี้นะ ต้องเป็นซีลทางมะพร้าวอย่างนี้นะจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับนะก็สีสวยอีกคันหนึ่งกันรอยนะครับนะกันรอยอยู่ในสภาพดีครับนะสีไม่แตกไม่ลอกนะครับก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับก็อยู่ในสภาพดีเหมือนกันแล้วก็ตัวหัวน็อตครับ คมกริบแบบนี้เลยนะทั้งสองฝั่งนะครับนะขออนุญาตไปช้าๆแล้วกันครับ ทั้งสองฝั่งแบบนี้ครับไม่เคยโดนแงะแน่นอนแล้วก็สันเหลี่ยมของฝากระโปรงก็คมๆแบบนี้ ครับ คันนี้ฟรีดาวได้นะครับนะฟรีดาวได้ยอดจัดเหลือๆอยู่แล้วนะเราเป็นเต็นท์ใหญ่นะ เราเป็นเต็นท์ใหญ่ของประเทศนะครับนะที่อื่นอาจจะได้ยอดจัดแค่ร้อยครับแต่ของผมอัพยอดได้ครับนะร้อยสิบร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบเลยถึงลูกค้าโดนกด อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่เรามียอดจัดเกินครับ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าก็ฟรีดาวได้เหมือนเดิมนะครับ ยอดจัดเต็นท์เพชรยนต์ครับบอกเลยว่าติดหนึ่งในสามของประเทศนะ เราได้ข้อเสนอพิเศษจากทางธนาคารนะบอกเลยกับทางลิสซิ่งด้วยนะครับ เราเป็นเต็นท์ใหญ่ครับเรื่องคุณภาพรถเกรด A ทาง ทางแบบว่าทางธนาคารเนี้ยเขาไว้ใจอยู่แล้วนะครับนะเขาก็ให้ยอดจัดมานะครับนะแล้วก็รถไม่มีปัญหาแน่นอนซื้อไปไม่ต้องเอาไปลุ้นครับว่าเอาไปซ่อมนะเอาไปใช้งานยาวๆนะครับนะผมก็อยู่มีนบุรีเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับใครอยาก walk in เข้ามาสามารถติดต่อหาแมนน้อยได้เลยครับนะผมทำงานทุกวันนะครับนะก็สามารถ walk in เข้ามาได้แต่ใครมาไม่ถูกครับรบกวนเข้าที่ Google Map พิมพ์คำว่าเพชรยนต์นะครับสาขาสำนักงานใหญ่หรือสาขาหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยว walk in เข้ามาเขาก็จะถามเนี่ยว่านัดเซลล์ท่านไหนไว้ไหมก็บอกว่ามาหาแมนน้อยครับข้อเสนอพิเศษผมจัดเต็มแน่นอนแล้วก็เรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยบอกเลยว่าเหนือเหนือครับสำหรับคันนี้แจ่มมากนะครับแล้วก็ล้ออีกฝั่งหนึ่งครับนะโอ้โหล้อเรือมาเต็มเลยล้อนะไม่ใช่ล้อลิงนะไม่ใช่ล้อเรือนะครับนะก็สวยๆอีกคันหนึ่งนะครับอ่าอีกล้อหนึ่ง ภายในซุ้มล้อครับนะสวยๆนี่ครับ เขาพ่นกันสนิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะตัวเนี้ยพ่นมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะจากโรงงานนะครับนะถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆขึ้นปี สองพันยี่สิบ เขาจะพ่นกันสนิมมาให้แล้วทั้งหมดครับทั้งใต้ท้องทั้งตัวซุ้มนะเขาพ่นมาให้แล้วทั้งหมดครับก็ หนานะ ก็ดีดีกว่าสมัยก่อนที่เราต้องมาพ่นเองใช่ไหมนะแต่รถปีใหม่ๆแล้วเขาทำมาให้แล้วเรียบร้อยครับชุบชุบช่วงล่างทั้งคันนะครับนะก็สีสวยแบบนี้เลยคันนี้ย้ำอีกทีครับนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวได้นะฟรีดาวได้แล้วก็ในส่วนของตัว อ่านี่ครับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะกว้างขวางเลยนะครับนะกว้างขวางมากแล้วก็ตัวเบาะเนี้ยไม่ขาดไม่ยุบตัวไล่ตะเข็บสีฟ้าครับให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นเบาะนี้แน่นๆครับไมล์แค่ สองหมื่นสามพัน นะครับไมล์แค่ สองหมื่นสามพัน แล้วก็ตัวคอนโซลครับตรงพรมตรงเนี้ย อันนี้ให้ลูกค้าไปเลยนะ ลูกค้าคนเก่าเขาติดตั้งมาให้รถมายังไงเราขายไปอย่างนั้นแล้วก็ในส่วนของด้านหลังครับนะโอ้โหนะกำมะหยี่สวยๆครับสภาพหลังคาเป็นกำมะหยี่ครับ สีดำนะดูแลรักษาง่ายครับแต่ก่อนมันจะเป็นสีเป็นสีเบรดใช่ไหมเป็นสีออกครีมนิดนึงดูแลรักษายากแต่ตรงนี้เขาทำเป็นสีดำให้แล้วเรียบร้อยครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ เขาจะเป็นดำด้านแต่เนี้ยอยู่ในสภาพดีครับไม่มีรอยของแดดเลียเลยนะครับแล้วก็ด้านบนเขียนคำว่า all new Yaris ครับนะเป็น for all new นะครับนะก็เป็นกันศาสตร์ของแท้จาก Toyota นะครับนะก็ถือว่าสวยนะ แล้วก็ในส่วนของตัว อ่านี้นะครับนะช่วงประตูของเขานะครับประตูนะครับลูกค้าคนเก่าเขาติดตัวเรืองแสงมาให้นะครับนะตอนคืนนี้เห็นแน่นอนนะครับนะหรือใครไม่อยากได้เดี๋ยวผมแกะให้นะในส่วนนี้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับก็ถือว่าสวยตรงนี้ทำเป็นสีดำเป็น no black มาให้ตรงนี้เป็น soft touch ไล่ตะเข็บสีฟ้าตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับนะก็ถือว่าทำมาดีถือว่าทำมาสวยแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับนะเป็นสแตนเลสครับสามศูนย์สี่ของแท้ครับเขียนคำว่ายาริสนะเป็นตัวกันรอยนะครับเป็นเพจกันรอยนะครับแล้วก็ตัวคาน B นะครับหัวน็อตนี่คมกริบแบบนี้เลย อ่านะสีสวยคลิปนี้ยาวหน่อยนะตอนแรกว่าจะถ่ายแบบ ถ่ายแบบนิดเดียวนะ แต่พูดให้เห็นกันรวมๆนะเห็นเห็นกันเยอะๆครับคานเองก็บานพับบนกับล่างครับนะก็ไม่หักไม่งอเลยนะคันนี้ใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาหาผมได้นะครับนะอ่ามา ขออนุญาตสตาร์ทรถหน่อยนะครับนะไม่รู้ว่ากุญแจอยู่กับผมไหมอ่าอยู่กับผมนะ กุญแจก็ได้มาสองดอกเลยนะอ่าเป็นแบบเสียบไขนะครับนะอ่า แต่ถ้าเป็นตัวใหม่แล้วก็จะเป็น push start นะครับ แต่ตัวนี้ก็คุ้มนะ แต่เขามีเบ้ามาให้นะใครอยากเอาไปติดตั้งเพิ่มนะเขามีเบ้าไปใส่ push start ให้นะนี่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยนะครับนะอ่าก็สามารถไปใส่ได้นะครับนะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทถ้าของแท้อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับขออนุญาตลดเพลงแป๊บนึงอย่าช่องติดลิขสิทธิ์นะ โอ้ใครเปิดเพลงไว้โอเคนะ ตรงนี้เลขไมล์ก็แสดงที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรครับสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ แปดพัน รอบตัวแดชบอร์ดครับนะด้านบนครับไม่มีรอยของแดดเลียจุดวางพระหรือแม้กระทั่งตัวอุปกรณ์จับโทรศัพท์ไม่มีวางแน่นอนครับนะก็สภาพตัวแดชบอร์ดสวยๆแบบนี้ครับหน้าจอนะขนาด สี่จุดสอง นิ้วครับนะสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับนะ ยู เอส บี นะ iPod ครับ Bluetooth วิทยุครับโทรศัพท์นะแม้แต่ Smart Wing ครับมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้ Air Auto นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะครับตรงนี้เป็นขั้นบันไดก็เป็นสไตล์ของ Toyota เขาอยู่แล้วนะก็ถือว่าดีนะ เวลาคนมาโดนอะไรโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมากังวลนะครับนะแล้วก็มีชิปล็อกให้สำหรับแทงปลดมาเป็นเกียร์ว่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับเบรกมือ สีสวยแบบนี้นะครับที่ใส่ของกว้างๆแบบนี้นะครับเปิดมาครับนะอ่านะสำเนานะขออนุญาตดูสำเนาแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้สวยนะอ่าภาษีพรบนะต่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะแต่ไม่ขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับไม่ขออนุญาตเปิดดูก็ อ่าเป็นรถบ้านนะครับนะโดนยึดมานะครับนะก็สวยๆแบบนี้ไม่แค่ สองหมื่นสามพัน นะครับโอเคไหม ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับ ครับก็มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์ครับนะนี่ก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วครับนะเป็นเครื่อง วี วี ที ขีด ไอ อี ครับโอ้โหนะแจ่มๆแบบนี้ครับเก้าสิบสองแรงม้ารื่นปื๊ดปาดแน่นอนครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องรอสองปีครับแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันนะครับแล้วก็คานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับโอ้โหนะซุ้มโช้คครับนะสวยๆหัวน็อตแจ่มๆแบบนี้ครับคานข้างคานข้างหม้อน้ำครับ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับตัวเครื่องนะไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มครับตัวประเก็นอยู่ในสภาพดีแน่นอนที่นี่ครับคันรถเกรด A ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาครับหัวน็อตบอกเลยว่าสีไม่แตกครับ ไม่เคยโดนถอดแน่นอนแล้วก็ฝากระโปรงครับตีตาโตโยต้ามาแบบนี้เลยนะครับไล่ขึ้นมาครับนะสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้ครับหาที่ไหนได้ครับนอกจากที่เพชรยนต์ครับซื้อไปคุ้มแน่นอนคันนี้ไม่แค่ สองหมื่นสามพัน หัวน็อตคมกริบทั้งซ้ายและขวาครับนะสภาพแจ่มๆหายากนะแบบนี้ บอกเลยว่าหายากครับ รีบติดต่อมาเลยครับนะใครไวกว่าได้ก่อนครับจองมาเลยนะจองมาเลยนะแต่ก่อนจะจองนะเดี๋ยวผมโทรถามรายละเอียดก่อนค่อยจองนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้แล้วให้จองเงี้ยไม่เอานะผมไม่เอานะผม มันเสียเวลาทั้งสองฝ่ายอะนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรถามรายละเอียดก่อนแล้วกันสักสิบนาทีถ้าลูกค้าซื้อได้นะจองมาเลยนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ อ่าสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ